เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Supernatural นะครับผม เป็นเกมไม่แน่ใจเลยครับว่าเป็นอะไร ดูจาก teaser เหมือนเหมือนหนังผีสักเรื่อง <laughs> แปลกๆนะครับผม แล้วก็ตัวเกมนะครับจะ detect จากเสียงไมค์ด้วยนะครับ น่าจะเป็นตัวละครในเกมนะครับ จะรู้สึกได้ถึงไมค์ที่เราพูดนะครับ เสียงไมค์ที่เราเข้าไป อาจจะมีบางช็อตนะครับ เงียบไปบ้างนะครับ แล้วก็บางช็อตอาจจะอ่าสำหรับท่านผู้ท่านผู้ชมบางท่านนะครับ อาจจะหยาบไปบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวเกมนะครับ ไม่มีปรับเสียงนะครับผม เพราะฉะนั้นอ่าเสียงอาจจะดังไปหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ปรับเสียงของท่านเอาเองนะครับผม งั้นเราไปเริ่มดีกว่านะครับผมเอ้ย มีเซฟครั้งเดียวเหรอ อันนี้ให้ใส่หูฟังนะครับ เพื่อประสบการณ์ที่ตื่นเต้นนะครับผม ไป
Detective Wyatt, man, I can't believe I'm talking to you. I've been a huge fan of your work, especially that Sakamoto case. The way you cracked it was pure genius. Your dedication is legendary, and that's why I knew you were the right person to reach out to. I've got this strange situation at my place that's been keeping me up at night.
Well, Colton, I appreciate the kind words. Nice to meet you. Now, tell me, what's going on?
It's about Missus Susan, like I mentioned in the email, the lady helping my pregnant fiance, Kaylee, and me around the house. We brought her in because she seemed very lonely. She's practically family, living right next to our house. About a week ago, she disappeared, gone. Not answering calls, missing her usual hours.
Disappeared for a week? Now that's definitely cause for concern. Anything unusual about her behavior before she vanished?
Yeah, that's the thing. She started acting strangely, calling us by different names, humming these bizarre tunes. It really freaked out Kaylee. She went to stay with her parents for a bit. I couldn't just leave Missus Susan alone. I thought maybe it's dementia or something. Can you look into it, Detective? Oh, and don't worry about Bashka. Hopefully, she'll still be sleeping when I get back in a few hours. But I gotta warn you, she can be one noisy little girl sometimes.
I understand, Colton. I love dogs, and I'll start an investigation right away. You go be with Kaylee. And about the money, don't worry. We'll find Missus Susan. She's been like a grandmother to you two, right?
Absolutely, Detective. She's been like family. We don't have much, especially after buying this house. But Missus Susan means everything to us, you know?
Well, I'm heading straight to Kaylee's parents now. Please give me a call as soon as you find out anything. We're
อ่าจากเมื่อกี้ใครมันกลนักหนาก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ยมันกระตุกจัง เดี๋ยวก่อนนะ มันกระตุกไปปรับ ลองลองลดดูก่อนนะครับผม รู้สึกมันกระตุกมากเลย โอ้ย อ๋อหมานะครับหมามันนอนกลนนะครับเอางี้ก่อนอ่าจากเมื่อกี้นะครับที่อ่านนะครับผมที่นั่งดูก็คือเราเป็นนักสืบนะครับผมเหมือนเพื่อนบ้านเขาจะหายไปนะครับผมชื่อคุณนายซูซานนะครับผม ก็ อ่า หายไปแบบติดต่อไม่ได้ครับผมแล้วก็เขาเป็นคนทำตัวแปลกๆนะครับผม ก็ ทำไม พายุมันจะอะไรขนาดนั้น โอ้โหแล้วเดินแบบ โอ้ยกล้องนี้แบบว่าเบลอร์มากครับผม อ๋อหา ต้องหาหลักฐานนะฮะ โอ้โหแล้วมัน โอ้มันอืดชืดโอ้โหแล้วดูจอดิเอียงอะไรขนาดนั้น จะหาได้ยังไงครับผม อ๋อซูมซูม แล้วเราจะดูหลักฐานอะไรจากไหนครับผม
Really burnt carburetors.
เฮ้ย
Like something's been burning here.
โอ้ก็ก็ใช่ครับมันเป็นมันเป็นเอ่อเตาครับ ผม
Just like my place.
เป็นเตาครับผม <laughs> มีอะไรไหมแถวนี้เออใช่เอ้า เอ้า เจอครบแล้วเหรอผมยังไม่รู้เลยผมเจอหลักฐานอะไร ผมเจอหลักฐานอะไรครับเนี่ย แล้วเจอครบทุกอย่างในในเรียกว่าอะไรในครัวแล้วนะนี้ อาถอยไปเนี่ย ทีนี้ก็กลยังเลย เดี๋ยวมันมีอะไรนะย่อโหนี่ย่อย่อแบบย่อช้าๆนะฮะ เมื่อกี้แล้วเกมมันบอกให้เราทำอะไรตอนแรกลืมไปแล้วเนี่ย อ่ะวิ่งแล้วกันนะ แล้วมันจะโค้งอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ แถวนี้มีไหม หลักฐานเลยเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้เลยนะโอ้โหนี่นักสะสมซะด้วยนะเนี่ย แต่วางละเกะละกะเหลือเกินอันแน่อะไรวะ ประตู เฮ้ยทำไมไฟดับอ่ะ อ๋อ เราต้องขยับเองครับผม มันมืดอะ มืดเกินไป ขอเพิ่มแสงหน่อยนะ มืดเกินไปครับผม มองอะไรไม่เห็นเลย อันนี้นะครับ อ่า ปิดประตู ปิดประตู ปิดดิ ปิด เออ ปิดไป จะมีสะดุ้งหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แล้วกันนะ ภาพมันแบบ อ่า เรียกว่าไง ภาพมันดูน้อยเยอะมากเลยนะ นี่มีรูปหน้ากากแปลกๆอยู่ตรงนี้ มีช่องทางเดิน โอ้โห ช่องเยอะซะด้วย ใช่เอ๋ ดูรู้สึกไม่ค่อยจะดีนะ อ่า มันจะมีการเรียกเหมือน เหมือน เหมือนอะไรนะ อ่า เดี๋ยวนะ เหมือนไอ ไอ เกม เกมล่าผี อุ้ย ใครเขาปิดไฟให้ผมวะเนี่ย โอ้ เปิดดิ มันมืด จะหาหลักฐาน ให้ดูดิ แล้วมืดขนาดนี้วงไปไหนวะเนี่ย อ่ะ อ่ะ ซูมเข้าไปครับผมดาว
Weird symbol.
แหม
I wonder if it could relate to the case.
ดาวแปลกๆครับ สัญลักษณ์แปลกๆ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูไม่รู้เรื่องครับผม คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วคือแบบว่าให้ ให้ เรียกว่าไงนะ ซูมแบบ ซูม ซูม แล้วก็ไฟก็ไม่มีนะครับผม ไฟมันดับครับผม ใครมาปิดไฟให้ก็ไม่รู้ แต่มีการเรียกนะครับ การ การแบบเรียก เรียกผีอ่ะ เออ แล้ว แล้วคือแบบว่ามัน มันเล่นกับเราครับผม มัน เราต้องลากเมาส์ขยับนะครับผมเพื่อ อ่า เรียกว่าไงนะ เปิดตูปิดตูนะฮะ อ่ะ ต้องปิดไหม ต้องปิดหรอก เดี๋ยวถึงเวลาวิ่งวิ่งไม่ทัน
Not now.
อ่า ไม่ใช่ตอนนี้นะฮะ อะไรอีกแล้วเนี่ย
I can relate.
อ่า เตือนครั้งสุดท้ายนะ คืออะไรก็ไม่รู้ฮะ เตือนอะไรก็ไม่รู้
I hope everything works out for them.
เฮ้ เหมือนจะเป็นจดหมายแจ้งอะไรสักอย่างครับผม แล้วก็
It's so hard to be young these days.
อ่ะ ไม่มีอะไรเลย อ้าว เจอทุกอย่างในออฟฟิศแล้วนะครับผม ทั้งที่ไม่รู้อะไรเลย มันไม่มีชะโงกอ่ะ แบบตะแคงหน้า อ่ะ มาห้องสว่างสว่างมั่ง ขอดูของในห้องสว่างสว่างดิ มีเสียงด้วย โวยวายอะไรนักหนา เฮ้ย ขอ อ่า มีรูปแปลกๆ มีรูปแปลก
Another child victim?
ๆ เฮ้ย
God, please no.
เด็กเป็นผู้ร้ายเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง
These drawings are unsettling.
มีอะไรอีกมีอะไรอีก นั่นกะเพรา มันมันต้องซูมอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย มีอะไรอีกไหมมัน
Do you have a child they didn't tell me about?
อ่า
Interesting.
ครบยังครบยัง ไม่ครบนะฮะอ่าครบแล้ว อะไรก็ไม่รู้ครับผม คือหาครบ แล้วก็คือไม่รู้อะไรเลย ห้องนี้คืออะไร ห้องนอนนะฮะห้องนอนที่มืดชิบหายเลย แล้วเสียงโออาร์คนั่นอยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะ แหมห้องนี้น่าจะแบบ ค้น ค้นอะไรได้สักหรือเปล่า แล้วคืออ่าอะไรนะ ไอ้อ้าวเจอแล้วเจออะไรอะไรแวบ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  ไหนวะเอาไม่ใช่ประตูปิดประตูนะ เป็นนักสะสม figure นะครับผมแต่เอาไปวางไว้ทั่วบ้านมั่วซั่วไปหมดนะฮะ ไหนไว้ตัวร้องเมื่อกี้ อะไรอ่ะ
Ultrasound of a child. Probably the client's fiancé. But why is it written here?
จะรอ ได้นานขนาด
How long do I have to wait?
ไหน คือรออะไรอ่ะรอรอรอคลอดเหรอ
Different date, same ultrasound. This time it says the truth will come out soon.
ความจริงใกล้จะมาถึงคืออะไรคือคือลูกใกล้คลอดเหรอหรือไงอันนี้ไม่ได้เขียนอะไรนะ
I have a feeling this case is closely tied to the client's fiancé.
หมดยังอ้าหมดแล้วนะอ่าเปิดไฟอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเปิดไฟแล้ว ทำไมเมื่อกี้เห็นเหมือนคาบคาบ อ๋อ ไฟจะเหวี่ยงตามตามเมาส์แล้วนะครับผม ถ้าเมาส์เราเหวี่ยงมันก็เหวี่ยงตาม อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าผมพูดแล้วมันดังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หมดแล้วอ่ะข้างบนนะ ลงข้างล่างกัน ไอ้ไฟฉายนี่ขยันกระพริบจริงๆ ไหนไว้ตัวร้องอ่ะ เปลี่ยนไหมไฟฉายอ่ะ ก็จะกระพริบขนาดนี้ ไอหมานี่ก็นอน กดไม่เลิก มา มันโอ้ยประตูหนักเหลือเกิน อ่ะ อ๋อประตูหนักครับผม มา ห้องน้ำใช่ไหมมาดิ หาแต่หลักฐาน เปลี่ยนนะ ไฟฉายอะถ้าถ้าเสร็จเคสเนี่ยคุณนักสืบ เปลี่ยนเถอะ ถ้าจะกระพริบขนาดนี้ อ๋ออ๋อเอาเปิดได้เหรอเนี่ยโอ้ แต่ว่าผมโดนปั่นมาตลอดเวลาใช่ไหม ถ้ามีอะไรแปลกๆอยู่ในบ้านจริงหมาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฮะ นี่ก็ขยันเปิดไม่ติดจริงเชียว มีอะไรบ้างในนี้ไม่มีแล้วเนาะ ไฟอะไฟบ้านเปิดตรงไหนก่อน นี่ปะ เปิดอ้าวปิดว่ะ คนละมุมบ้าน อ่าคุณพี่ใช้ไฟฉายยี่ห้ออะไรครับ ดังเหลือเกิน ไฟฉายยี่ห้ออะไรครับเวลากดแล้วทำไมมันกระพริบขนาดนั้น อ่ะเปิดซะ มัน อ่ามันมีไฟห้องที่แปลกๆ เหมือนมันเชิญเชิญเราเข้ามาในห้องเนี้ย เพราะมันบอกว่ามันเป็นอ่าชื่อเกมนะบอกว่าปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินะครับผมเพราะฉะนั้นอ่าไฟกระพริบไม่ใช่เรื่องแปลกนะ สำหรับเกมเกมนี้ แล้วก็ประตูบ้านออกไม่ได้นะครับผม แต่นะคิดดูก่อนนะว่าต้องไปทางไหน ขึ้นข้างบนเหรอ ไอ้นี่ก็ขยันกระพริบไม่หยุด ไหนเปิดเปิดให้หมดอ่ะเปิดคืนให้หมด ทางดงทางเดินอ่ะเปิดให้หมดมา แต่ว่าเราต้องหาหลักฐานในห้องนี้ไอ้นี่ครบเลยนี่หว่าห้องนี้ อ่ะเปิดเปิดเปิด อย่าอย่าให้เหลือห้องมืดนะครับ แต่ต้องเคลียร์ห้องให้สว่างให้หมด ไอ้นี่ก็กระพริบจังเลยเว้ยเฮ้ยห้องแค่เปิดตัว ปกติมันปิดอยู่นะ ไหนไฟมันอยู่ตรงไหนวะ มันหลบหลังประตู มีดวงเดียววะ หัวตรงหัวเตียงเปิดไม่ได้ไง แต่ห้องนี้เรายังหาหลักฐานไม่ได้นะยังไม่เจอ เอาไปซ่อนไว้ไหนก่อน เปิดเปิดเปิด มีกระพริบจังเลยเว้ย มันมีมีอะไรนะมีกล้องวงจรปิดนะฮะ ช่วยอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ ย่อย่อย่อก่อนเผื่อจะมีของ ไม่มี วิ นี่เปิดไมค์แล้วด้วยเมื่อกี้นี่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 เปิดไมค์ อึ๊บ ทางเดินมืดอีกแล้วอะ หายอ้าวห้องนี้ไฟไปไหนวะ เปิดครับผม ทำอะไรก่อนเนี่ยห้องเนี้ย เอ๊ะหรือว่าประตูมันปิดจากฝั่งนี้วะจำไม่ได้ แต่ทางเดินไฟดับแล้วนะข้างล่างก็ดับ ไม่ นี่คือเล่นอะไรเล่น แย่งกันเปิดปิดไฟเหรอ ไหน จ๊ะเอ๋ นี่ก็ขยันปิดจังเลย ไอห้องโถงปิดเปิดตรงไหนวะ อ้าวไฟโถงเปิดอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล นี่นี่อันนี้คือล่อนทั่วบ้านเลยนะ ไม่มีอะไรจริงเหรอ นี่นี่นี่ไฟนี้เปิดเปิดไฟห้องนี้ก่อน ขอจำไฟโถงก่อนได้ไหม ไฟโถงอยู่ไหนวะ เอ๊ะไฟโถงหาย เฮ้ย ไฟโถงไปไหนครับ เดี๋ยวว่าเราต้องเปิดไมค์เรียกเขาเพราะมันมีระบบเรียกนะครับผม เราต้องตะโกนเรียกเขาหรือเปล่านะ ห้องนี้ดูแล้วครบแล้ว
I have other things to do.
ต้องทำอย่างอื่นก่อนนะ ทำอะไรวะ
I better get back to it.
เราค่อยกลับมานะฮะ อันนี้คือยังไม่รู้เลยให้ทำอะไรวะเนี่ย นี่ก็แบบโอ้ยไปไหนวะเอ้ยกระพริบแล้ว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 มา จะเปิดจะปิดจะเปิดจะปิด อ่ะปิดแล้วเร็วข้างนอกมีคนปิดแล้วนะฮะ อ่ะ ลองลองเรียกดูไหมลองเรียกจากห้องไฟกระพริบดูไหม เขาจะมีเอ่อเรียกว่าไงนะ เอ่อชุดคำสั่งคำสีคำสั่งเสียงนะครับ อ่าเดี๋ยวลองถามดูแล้วกันนะ ว่า ยังไงดี Show yourself What do you want มันไม่ออก มันไม่ออกครับผม นี่คือไงคือต้องตามห้องที่มันไฟกระพริบหรือเปล่าเล่นกระพริบแล้วอะ มันไม่ออกมาฮะ ลองลองดูนะลองลองวิ่งวิ่งตามห้องที่มันไฟกระพริบดูนะไฟดับอะไรพวกเนี้ย เสียงมันอยู่ข้างล่าง แต่ไฟโถงนี่ผมก็ยังหาไม่เจอนะว่าเปิดตรงไหน คืนนี้วิ่งล่อนล่อนไปทั่วนะฮะ ไป อันนี้อันนี้ลองแบบ เรียกไปเรียกไปเรื่อยดีไหม เดินไปเรียกไป มั่วๆดูสุ่มดูเผื่อจะจะหลุดออกมาจากห้อง เฮ้ยหรือว่ามันมันอยู่ใกล้ๆเราตอนที่ไฟมันกระพริบวะ ลองดูลองดู เดี๋ยวลองไฟกระพริบแล้วลองเรียกดู ไอ้ตรงกลางที่ไฟมันเปิดตรงไหนวะอันนี้นี่นี่ แหมไฟพังไปแล้วมั้งเนี่ย อ่าไฟพังไปแล้วครับตรงนี้เปิดไม่ได้แล้ว มันต้องอยู่ข้างบนดิ Is anyone here? นั่นแน่มันมันมันจะเล่นว่ะมันทำฟ้าผ่าว่ะ วิ่งต่อวิ่งต่อหาหาจุด Who are you? มีปะวะ <laughs> จุด ข้างล่างมันดับแล้วว่ะตามตามไปข้างล่างตามไปข้างล่าง นี่เกมล่าท้าผีป่ะวะอ่านี่ไง auto save อันนี้คือไฟดับหมดแล้วนะ อันนี้คือ ผ่านไปย่อยหนึ่งแล้วเหรอ หรือว่าผมจะเล่น part เดียวไม่จบวะเนี่ย เสียงมันดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่ในบ้านเนี่ย ตรงแถวแถวนี้แหละ แต่มันปิดไฟผมตรงไหนวะ Show yourself ไม่ออก คือตอนนี้ไฟในบ้านดับจะหมดแล้วนะฮะ เหลือแค่ไอ้ไฟฉายเออเปิดได้ดิ เฮ้ยเฮ้ย อันนั้นแน่เห็นแล้ว โอ้ยไปไหน นี่ไงมาดิป้าไปไหนอะ Show yourself ไม่ไหนวะ อ๋ออ๋อกระตุกกระตุก โหลดผี ไปไหนอะ โอ้ อุตส่าห์เจอตัวแล้วหายไปไหนวะ วิ่งจนเหนื่อยแล้วนะ Are you friendly? อันนี้อันนี้เดี๋ยวแคปไว้นะครับผม จะได้ไอชุดคำสั่งจะได้พูดได้ถูก เออไปไหนวะ What do you want? เฮ้ยมันอันนี้เปล่าเออ ดึงดึงดึง
No fucking way.
เป็นไปไม่ ได้
If I have to chase down a password for another two hours again, I'm out.
อ่ะ password อะไรวะ forget <laughs> โอ้โหลืม password เป็นร้อยครั้งเลยเหรอ อ๋ออยู่ตาม figure เนี่ยนะ เอ่อ chicken ski ตัวแรก แล้วก่อนนะ แล้วก็ cow อ๋อไก่วัว กระต่าย ฉลาม แมว อ่าเดี๋ยวก่อนนะ password มันกี่ตัววะ ทำไมทำไมมันเยอะจังอะ อ๋อ มันเยอะอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องไปตามหาจากไอไออะไรนะเนี่ย เนี่ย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 เดี๋ยวก่อนนะมันดูยังไงวะอ๋อนี่ไงเลขสามเลขสาม ต้องปิดปิดไฟก่อนนี่เลขสามนะครับผมอันนี้เป็น cat นะครับ ต่อยแม่ง <laughs> โอ้มันผลักขึ้นโต๊ะเลยอะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไว้ part หน้าดีกว่าเพราะมันต้องมานั่งหา part อะ part มันมันเยอะอะ ต้องเนี่ยโอ้กี่ตัววะเนี่ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยว part หน้ามา หวดยายกันดีกว่า นี่ได้เห็นแล้วนะครับ <laughs> ว่ายาย ทรงยายเป็นยังไงนะครับผม ก็ยังไงก็เดี๋ยว ไว้มาเป็นกำลังใจกัน part หน้าดีกว่านะครับเกมนี้ <laughs> แต่วันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามก่อนล่ะ ไว้มาตียายด้วยกัน ไปแล้วครับ